ใบเฟิร์นอัญชสาตอบกลับทันที ใบเฟิร์นตอบกลับทันที หลังถูกถามทำไมจมูกปลอมมากเลย เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวใบเฟิร์นอัญชสา ดารานักแสดงที่กำลังโด่งดัง และมีแฟนคลับมากมายให้การติดตาม ล่าสุดนางเอกช่องวัน สามสิบเอ็ด ใบเฟิร์นอัญชสา โดนคอมเมนต์คำถามแบบมึนๆ ทำไมจมูกปลอมมากเลยอะคะ เจอใบเฟิร์นรักสัตว์ตอบกลับว่าก็มีเงินนะคะ รสนิยมส่วนตัวเนาะ คนอื่นบอกว่าสวย เราก็ว่าสวยจ้า ด้านคุณสามี บอมดนุภพ ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า จมูกเขาสวยมาก และสามีก็ชอบมาก จบเนาะ แต่เจ้าของคอมเมนต์ก็ยังไม่ยอมลดวาระศอก ท้าให้สาวใบเฟิร์นหอบเงินไปหาหมอเก่งๆ ทำจมูกใหม่ กลายเป็นประเด็นร้อนๆในโซเชียลอีกครั้ง